Welcome to Pakistan ซึ่งวันนี้นะคะ เป็นวันสำคัญว่างั้นเถอะ รถติดตั้งแต่ทางออกบ้าน ยันตลาดทุกคน ดูเอาเถอะ มอไซค์ก็มอไซค์ ตุกๆก็ตุกๆเถอะนะคะ อ้าว มีการกินเลนคนอื่นเขาอีก แล้วฝั่งนู้นจะมายังไงเนี่ย โดยเฉพาะตุกๆนะคะ คือแบบ โอ๊ย ปวดหัว อ้าว เรียงกันมาเลยพี่ เรียงกันมาเลยนะ อยากนั่งคันไหนนั่งเลยพี่ อ้าว อันนี้ก็มานะทุกคนค่ะ <laughs> มอเตอร์ไซค์พ่วงล้อ ล้อเกวียนนะทุกคนค่ะ นี่นะคะ เท่ไหมล่ะ อ้าว อันโน้นก็จะไป อันนี้ก็จะมา ไม่ยอมกัน ไม่มีใครหลบให้กัน จนตำรวจมาแยกทางนะทุกคนค่ะ นี่ เป็นไง อ้าว มอเตอร์ไซค์ก็จะไป คนก็จะเดิน เอาเดินไปพี่ เดินไป ดูสิ <laughs> บุกป่ามอเตอร์ไซค์ทุกคนค่ะ บุกป่าฝ่าดงมอเตอร์ไซค์ โอ้ ใช้รถทรัคเป็นรถตำรวจเฉยเลยอะ นี่นะคะ นี่ เป็นไง เท่ไหมปากีอะ รถบรรทุกนะทุกคนค่ะ อ้าว ไปพี่ อันนี้เลน เลน เลนซ้ายนะ อ้าว คนเลนขวาก็จะมา อ้าว มอเตอร์ไซค์ โดยเฉพาะมอเตอร์ไซค์ตรงไหนมีที่ว่าง ไปหมดนะทุกคนค่ะ ติดยันตรงนี้นะทุกคนค่ะ นี่ เอาไป พี่มอไซค์เรียงหน้ามาเลย เรียงมา เรียงมา โอ้ย ยาวเลยทุกคนค่ะ ทั้งรถทัวร์ รถบัส อ้าว เรียงมาเลย เรียงมาพี่ เอาพี่คนนี้เจออีกแล้ว เมื่อกี้ที่ฝ่าดงมอเตอร์ไซค์อะ ดูดิ แกยังหอบเดินมาถึงตรงนี้เฉยเลยไปค่ะ
Uh-oh.
ไป อ้าย ไปค่ะ นู้นยาวถึงตรงนู้นเลยทุกคนค่ะ ดูสิ ไปค่ะ อ้าว ไป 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 จะยาวถึงตรงไหนคอยดู เฮ้ย พูดมาแล้วละเหี่ยใจประเทศปากีกับการจราจรที่ติดขัด อ้าว ไปพี่ โอ้ย ไปยังยาวอีก อุ้ย ตรงนั้นคือ อ่า สนามบินเก่านะ เนี่ย ตรงเนี้ยคือติดไปยันตรงโน้นเลยทุกคนค่ะ มันติดเพราะอะไรรู้ไหม มันติดเพราะว่าวันนี้มีคนใหญ่คนโตมาทุกคน ถ้ามาแล้วจะทำให้ประชาชนเดือดร้อนจะมาทำไม ไม่เข้าใจจริงๆเลย